สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ริมปิงแล้วช่วงประมาณบ่ายสองนะครับทุกคน ช่วงบ่ายสองตอนนี้ผมก็ลงมายืนอยู่ ก็มีคนตกปลาอยู่คนสองคนนะฮะ ฝั่งโน้นก็มีคนหนึ่งนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมได้มีโอกาสเดินลงไปดูฝั่งนั้นนะฮะ เพราะว่า มันปกติแล้วมันจะมีคนนอนอยู่ที่ใต้สะพานอะทุกคน แล้วทีนี้พอมันมีคนนอนอยู่ก็เลยไม่กล้าเดินลงไปอะนะครับ แล้วเนี่ยไม่รู้เขาไปไหนนะครับ ก็ไม่มีคนอยู่แล้วก็เลยเดินลงไปดูสำรวจดูเมื่อวานนะฮะ ถ้าใครได้ดูคลิปนะฮะ เนี่ย ไปดูแบบร่องรอยน้ำท่วมนะฮะ พวกเศษขยะอะไรอยู่บนยอดไม้นู่นเลยนะฮะทุกคน นะฮะเพราะว่าน้ำท่วมปีก่อนนะฮะ นี่นะบรรยากาศช่วงแม่น้ำปิงประมาณบ่ายสองนะฮะทุกคนอาจจะได้ยินแบบเสียง โครมครามโครมครามหน่อยนะฮะก็คือ เป็นเสียงที่รถแมคโครเขามาปรับสถานที่ นะครับ มาปรับสถานที่ตรงนั้นนะครับ เพื่อที่ต้อนรับเทศกาลลอยกระทงนะฮะทุกคนเดี๋ยวจะพาเดินไปดูเนาะ เขาคงมาเตรียมสถานที่อะไรต่างๆแหละนะฮะ คงมาเตรียมสถานที่ ลอยกระทงอะนะครับ เพราะว่า มีไม้พงไม้ไผ่อะไรด้วยนะครับ มีไม้ไผ่อะไรด้วยสงสัยเขาจะ มาทำพวกท่าน้ำให้คนลอยกระทงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คงจะเป็น รถของเทศบาลนะครับ รถของเทศบาลแหละ เทศบาลเขาก็เนี่ยเตรียมไม้ไผ่มา ไม้ไผ่ก็กองอยู่ตรงเนี้ย นะฮะ แล้วก็มา ปรับสถานที่อะไรต่างๆ ตรงนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะฮะ นะครับ แต่เขาทำเป็น slope ลงเนาะ ถ้าทำเป็น slope ลงแบบนี้มันน่าจะมีแบบ เหมือนท่าน้ำให้คนเดินลงไปอะนะครับ แต่เขาคงจะทำเป็นท่าน้ำแหละตรงนี้ นะฮะเดี๋ยววันสองวันนี้เขาหรือว่าจะเริ่มทำพรุ่งนี้หรือเปล่าไม่รู้วันนี้ก็เอาแมคโครมาปรับสถานที่ก่อน แต่วันต่อไปเขาคงจะเอาไม้ไผ่พวกนี้มาทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะทุกคนเดี๋ยวรอติดตามนะฮะว่าเขาจะทำอะไรนะฮะ แต่ที่แน่ก็คือต้องเกี่ยวกับลอยกระทงแหละ นะฮะเนี่ยเขาก็เริ่มปรับตั้งแต่ตรงนี้ไปนะครับ เขาก็เริ่มปรับตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยนะฮะ เทศบาลเขาก็แบบทุกที่เนาะอีกฝั่งหนึ่งนะก็ อีกฝั่งหนึ่งต่อไปอ่ะ ที่ผมเคยไปถ่ายคลิปอ่ะก็คือเป็นเทศบาลฟ้าห้ามนะตรงนั้นเขามีสถานที่แบบดีนะฮะสถานที่แบบ สวยอ่ะพูดง่ายๆนะครับ เกือบจะติดซุปเปอร์ไฮเวย์เลยนะตรงนั้น นะเป็นสวนสุขภาพฟ้าห้ามนะครับสวนสุขภาพริมปิงฟ้าห้ามนะฮะของเทศบาลฟ้าห้าม ส่วนของป่าตันก็คงจะเป็นตรงนี้นะครับ แต่ละหมู่บ้านแต่ละพื้นที่นะฮะก็มีอะไรรับผิดชอบ เจ้าหน้าที่มีหน่วยงานที่เขารับผิดชอบอยู่นะครับ นะฮะตอนนี้แม่น้ำปิงก็ลดลงเยอะเลยนะฮะปกติตอหม้อตัวนี้ตอหม้อตรงนี้นะฮะก็คือจะไม่ลดลงขนาดนี้เลยนะฮะ ส่วนตอหม้อข้างหน้านะก็คือแบบลดลงเยอะเลยนะครับสองตอหม้อจะสังเกตเห็นพวกแบบ อะไรโผล่แล้วนะฮะพวกแบบเหมือนพวกซากวัชพืชซากไม้อะไรต่างๆนะฮะ นี่นะครับ โอ้โหเรือลำนี้แบบ วิ่งเร็วอะทุกคน วิ่งเร็วมากเลยแสดงว่าเขารู้ร่องน้ำอะ คนที่ขับเรือพวกนี้ได้อะคือจะต้องรู้ร่องน้ำนะ ถ้าไม่รู้ร่องน้ำเดี๋ยวเจอต้นไม้อะไรใต้น้ำเจอสันดอนสันดินสันดาน สันดอนอะไรต่างๆใต้น้ำนะทุกคนเขาต้องรู้ร่องน้ำนะฮะ โอเคนะฮะทุกคนก็ วันนี้พาออกมาช่วงบ่ายสองนะครับพาออกมาช่วงบ่ายสองก็ ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมรับฟังนะทุกคน มีอะไรแปลกๆนะมีอะไรคืบหน้านะครับทุกที่เลยนะฮะ อะไรทั่วๆไปนะครับที่บางคนที่ไม่ใช่อยู่ในเชียงใหม่อาจจะอยากรู้อยากเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะแต่สำหรับคนเชียงใหม่อาจจะรู้สึกธรรมดาธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะฮะ ก็จะมาอัปเดตให้เห็นกันนะครับมาอัปเดตให้เห็นกันนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณนะฮะที่ติดตามรับชมรับฟังนะฮะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะจะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ